Crack it.
เอ๊ะวันนี้ทุกคนไปไหนหมดนะ ไม่เห็นจะมีใครสักคนเลยพี่บีไปไหนเนี่ย แม่ พี่บี แม่อยู่ที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ ไม่มีใครห่วงสนสักคนเลยเนี่ย ไปไหนกันหมดเนี่ย เย้ พ่อแม่ไปไหนกันหมดให้สนอยู่บ้านคนเดียว ทำไมน้องสนรู้สึกว่ามีอะไรอยู่บนฟ้าเนี่ยฮ่านี่ผ้าอะไรเนี่ยว้าวโอ้ยแปลกๆทำไมลอยได้ล่ะยายอะไรเนี่ยโอ้ มันลอยลงมาแล้วลอยลงมาแล้ว ฮะ อะไรเนี่ยโอ้ ผ้าวิเศษแน่ๆเลยไหนลองสนลองเข้าไปนั่งดูซิมันเป็นไง ฮะฮะฮะ ทำไมมันพาน้องสนลอยขึ้นไปบนฟ้าแบบนี้ล่ะว้ายว้ายว้ายจะไปไหนเนี่ยเฮ้ยตายแล้วตายแล้วว้าย ว้าวนี่มันเมืองอาหรับนี่ครับโอ้ สวยจังเลยฮ่า เสียแต่แดดร้อนไปหน่อยว้ายที่นี่จะมีอาลาดินหรือเปล่านะฮ่าซื้อตะเกียงวิเศษไปฝากพี่ชินนี่กับพี่แพทดีกว่าว้ายมีอะไรเนี่ยมีเนื้อแพะเนื้อแกะขายหรือเปล่าว้ายน้องสนไม่ได้เอาตังมาเนี่ยโอ้กลับไปยืมตังพี่บีดีกว่ากลับบ้านก่อนแล้วกันเสือวิเศษพาน้องสนกลับบ้านก่อนว้าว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 กลับบ้านจริงๆด้วยอ่ะ
เธอนี่คือโรงเรียนของเรา เดี๋ยวฉันเอากระเป๋าของตะเกียงมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ
พี่บีพี่บีพี่แพทพี่แพทผมมีอะไรจะบอก
อะไรหรอ
ผมเจอเสือวิเศษมันพาผมไปหาอาลาดินกับจินนี่ด้วยล่ะพี่แพทกับพี่บีขึ้นมาบนเสือกับผมแล้ว
ฮะ เสือวิเศษจริงๆเลยเหรอสน
ไปที่เมืองอาหรับได้ด้วยเหรอสน แน่นอนสิครับผมไปมาเมื่อกี้นี้ผมว่าจะซื้อตะเกียงวิเศษมาฝากพี่แพทกับพี่บีแต่ว่าผมไม่มีตังก็เลยกลับมาเอาใหม่ ไปพร้อมกันเลยมีแพะมีแกะเยอะแยะเลยครับ
โอ้พี่เพชรพี่เพชรไปกันเถอะหนูอยากไปมากเลย
โอ้พี่ก็อยากไปเจออลาดิน
สนบอกให้มันไปเร็วๆสิมันยังไม่ลอยเลย
ร้องเพลงก่อนเด้ เอาละเจ้าเสือวิเศษพาไปที่เมืองอาหรับเดี๋ยวนี้ อ้าว ทำไมไม่ไปเอาใหม่เอาใหม่สงสัยมันนอนหลับเสือวิเศษพาไปเมืองอาหรับเดี๋ยวนี้
เนี่ยน้องสนขี้โกหกหรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นลอยได้ตรงไหนเลยเสียเวลามากๆเลยเราไปเล่นบาร์บี้กันต่อเถอะไหม
โอเคโอเคเสียเวลามากๆเลยสนไปกันเถอะน้องบีไปไป เฮ้ยอย่าเพิ่งไปกลับมาก่อนกลับมาก่อนเฮ้ยทำไมไม่มีใครเชื่อน้องสนเลยเนี่ย อะไรเนี่ยทำไมพี่แพทกับพี่บีมาขึ้นผ้าตัวนี้มันไม่ลอยเลยเฮ้ยนี่ตกลงเป็นผ้าพิเศษหรือผ้าไม่พิเศษเนี่ยไหนลองนั่งอีกสิ ว้าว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 ลอยจริงๆด้วยอ่ะ ทำไมตอนพี่แพทกับพี่ชินบีขึ้นมาไม่เห็นจะลอยเลย เจ้าผ้าตัวนี้ทำให้น้องสนหน้าแตกแตกแล้วแตกอีกนี่โอ้ยเบื่อไม่เล่นแล้วไงพากลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยไม่เล่นแล้ว